ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทนายเดชา ฝากถึงกระติก อาจไม่ต้องรับผิดอะไรก็ได้ ขอแค่อย่างเดียว พูดออกมา ทนายเดชา ฝากคำพูดถึงกระติก รอยสักด้านบนมือซ้ายของแตงโม มีชื่ออีเตอร์อยู่ ขอให้กระติกพูดความจริงทั้งหมด นี่ไม่ใช่การขู่ ความคืบหน้าคดีแตงโม เมื่อวันที่ 1 เมษายน 65 แม่แตงโม นางพนิดาศิรายุทธโยธิน พร้อมด้วยทนายเดชากิติวิทยานันท์เดินทางมายื่นผลชันสูตรรอบ 2 ของแตงโม ให้กับพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิต ผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรี พร้อมกันนี้ยังฝากข้อความถึงกติก ขอให้พูดความจริงทั้งหมด กติกยังมีประโยชน์ในคดี โดยทนายเดชากล่าวว่าผลชันสูตรรอบที่ 2 มีความคล้ายคลึงกับรอบแรก ไม่มีความแตกต่างที่มีนัยยะที่จะทำให้รูปคดีเปลี่ยนไป นั่นหมายความว่าการชันสูตรรอบแรก จากสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ มีความแม่นยำสูง ดังนั้นในทางคดีอาจใช้ผลชันสูตรรอบแรกเป็นหลัก ส่วนรอบที่ 2 อาจนำมาประกอบกัน ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนสำหรับบาดแผล 22 จุด เป็นเพียงร่องรอยการขีดข่วน ตามร่างกายเท่านั้น ส่วนเล็บของแตงโมมีการตัดเล็บทั้งสองข้างไปพิสูจน์แล้ว ไม่มี DNA ใครบนเรือ ทั้งนี้ภายหลังเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี ทนายเดชาและแม่แตงโมได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้ง ยืนยันว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ อย่างช้าไม่เกิน 7-15 วัน จะมีข่าวดีที่สังคมคาดหวัง โดยคนบนเรือบางคนหรือทุกคนอาจจะถูกดำเนินคดีทั้งหมด และกุนซือทั้งหมดอาจจะถูกดำเนินคดีตามที่มีชาวโซเชียลบอกมา จะต้องกระชากหน้ากาก ส่วนจะเป็นคนมีสีหรือไม่นั้นไม่ขอตอบ การแจ้งข้อหาอาจจะมีหลายข้อหา ไม่ว่าจะเป็นประมาทให้แก่ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ทำลายหลักฐาน แจ้งความเท็จ ตำรวจไม่พูด เพราะต้องสับขาหลอก และรับรองว่าไม่ผิดหวัง ทนายเดชากล่าวว่า ตนได้เห็นพยานหลักฐานไม่ใช่เรื่องหลอก แต่เป็นข้อเท็จจริง ส่วนที่รอตอนนี้คือรอประชุมนำพยานหลักฐานทั้งหมด มาต่อจิ๊กซอว์ให้ครบเท่านั้น ซึ่งพยานหลักฐาน พยานวัตถุค่อนข้างครบถ้วนแล้ว คาดว่าทางตำรวจจะสรุปสำนวนคดีภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ ที่สำคัญทนายเดชายังได้ฝากคำพูดถึงกติก คุณกติก ถ้าฟังผมอยู่นะ รอยสักบนมือซ้ายของแตงโม มีชื่ออีเตอร์อยู่ ดังนั้นอะไรที่ยังไม่ได้พูด อะไรที่ยังไม่ได้บอก ความจริงทั้งหมด ขอให้พูดทั้งหมด และแตงโมรักลูกคุณมาก แตงโมรักคุณมาก เรายังเชื่อว่ากติกมีประโยชน์จากการพูดจริง นี่ไม่ใช่การขู่ แต่เป็นการแจ้งสิทธิ์คำให้การที่เป็นประโยชน์อาจจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็ได้ และคนที่ก่อกรรมทำเข็ญ จะต้องได้รับกรรมกันทั่วหน้า และสังคมจะต้องไม่ผิดหวังในการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอาแค่นี้ไม่ผิดหวังแน่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ